เคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง KaWinNer OamYim นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Atomic Samurai กันนะครับ โอเคนะครับ M1 ธรรมดานะครับ อันนี้ M1 แบบดาวสแลมก็ปกติครับ ไม่ต้องโชว์ดูมาก อันนี้ skill แรกครับ Quick Slice skill ต่อไปครับ Atomic Cleaver ขอเป็น อันนี้เป็น finisher เลยครับ skill ต่อไปนะครับ Pinpoint Cut ใช้ได้อีกแบบเหมือนกันครับ โอ้ยใช้มือถือไม่เคยได้เลย เออโอเค ไม่โดนด้วยช่างมันเถอะ skill ต่อไปนะครับ Speed Second Counter อ่านผิดขออภัยนะครับ การเคาน์เตอร์อย่างนี้นะครับ ก็แล้วก็มี emote ใหม่ ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นคำสั่งของ VIP ที่จะมีแบบใหม่ครับ เป็น Finisher Only เดี๋ยวผมพามาดู Finisher ของทุก skill นะครับ skill แรก Quick Slice ก็แค่หัน skill ที่สองครับ Atomic Cleaver skill ต่อไปนะครับ Pinpoint Cut ก็ Pinpoint Cut จะไม่มี Finisher Pinpoint Cut แบบกระโดดก็คล้ายๆกันแหละครับ ไม่ใช่กระโดดแบบนี้ เหมือนกันเป๊ะๆเคาน์เตอร์ครับ ก็ไม่มีเหมือนกัน มันจะมีแค่สอง skill แรก แล้วก็มีคนมาหลอกผมว่า ulti ตัวนี้มาแล้วครับ ใครเป็นคนบอกผมมาดูคลิปนี้นี่แสดงตัวในช่องคอมเมนต์ด่วนๆเลย มาแล้ว โห อย่างรั่วมาครับ วันนี้นะ ณ วันที่ 22 นะครับ 22 หรือ 21 เนี่ยครับ ว่า ถ้าเห็นคลิปนี้ตอนไหนก็ เห็นคลิปนี้วันไหนก็ อาจจะเป็นวันนั้นแหละวันที่ลงครับ ก็เดี๋ยวจะทำแล้วลงเลยไม่น่ามีตัดต่อแล้วครับ เพราะว่ามีรีวิวแค่นิดหน่อยเองครับ ก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ